หมู่บ้านหนองไพรเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมชายป่าดงลึก เขตตะเข็บชายแดนที่ทั้งเงียบสงบ และเปี่ยมไปด้วยเรื่องเล่าลึกลับ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ผู้คนในหมู่บ้านอาศัยอยู่อย่างเรียบง่าย ทำนาเลี้ยงวัวควาย และใช้ชีวิตไปตามวิถีของชาวป่า ไม่มีเหตุร้ายแรงใด ๆ เกิดขึ้นกระทั่งในเดือนนี้เอง ที่คืนเดือนดับได้หอบบางสิ่งบางอย่างกลับเข้ามาในหมู่บ้านอีกครั้ง เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อวัวของลุงทอง ซึ่งถูกผูกไว้ที่คอกข้างทุ่งนาหายไปในชั่วข้ามคืน ลุงทองที่ตื่นมาจะไปปล่อยวัวตอนเช้า กลับพบเพียงรอยเลือดเป็นทางยาวที่ลากออกจากคอกหายเข้าไปในแนวป่า และสิ่งที่ทำให้ขนลุกมากที่สุดคือมีรอยเท้าประหลาด รูปทรงคล้ายคนแต่มีขนาดใหญ่ผิดธรรมดา ทิ้งร่องรอยไว้บนพื้นดินเปียก พอเรื่องแพร่กระจายออกไป ชาวบ้านต่างก็เริ่มหวาดกลัวพากันปิดบ้านเร็วขึ้น จุดตะเกียงเฝ้าเรือนยามค่ำคืน และเริ่มเล่าลือถึงตำนานเก่าที่เคยมีคนกล่าวถึงกระหัง ผีกินของสดที่บินได้ด้วยกระด้งติดหลัง และถือสากตำข้าวเป็นอาวุธ หลายคนมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหลของคนเฒ่าคนแก่ แต่เหตุการณ์ยังไม่หยุดลง คืนถัดมามีเสียงวัวร้องลั่นก่อนจะเงียบหายไปทั้งตัว เหลือเพียงเลือดสดชุ่มบนพื้นดิน และในคืนเดียวกันนั้น ชาวบ้านคนหนึ่งที่ตื่นมากลางดึกเห็นเงาดำมหึมาบินผ่านหลังคาบ้าน มันใหญ่และเคลื่อนไหวเร็วเกินกว่าจะเป็นนก เมื่อความกลัวเริ่มครอบงำ ผู้ใหญ่บ้านจึงเรียกประชุมคนในหมู่บ้าน และในที่สุดก็ตัดสินใจไปหาพรานแสง พรานเฒ่าผู้ลึกลับที่อาศัยอยู่นอกหมู่บ้านมาหลายปี เขาเป็นชายที่รู้จักป่าดีที่สุด เคยเป็นพรานเก่าที่เลิกจับสัตว์ และหันไปเฝ้าป่าแทน ว่ากันว่าเขาเคยเจอเรื่องลี้ลับมาไม่น้อย และยังเคยลั่นวาจาว่าจะไม่ขึ้นห้างอีกถ้าไม่จำเป็น แต่เมื่อได้ฟังเรื่องราวจากชาวบ้าน พรานแสงนิ่งไปนานเขาขอคืนนั้นไว้คิด ก่อนจะบอกเพียงสั้นๆ ในวันรุ่งขึ้นว่า ถ้าสิ่งนั้นมีตัวตนข้าจะนั่งห้างอีกครั้ง ค่ำวันนั้นพรานแสงเดินลัดทุ่งไปยังชายป่าด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้าน บริเวณที่เคยมีวัวควายหายเป็นแห่งแรก เขาสะพายปืนยาวประจำกายมีเป้ผ้าขาวม้าคาดบ่า บรรจุกระสุนอาหารแห้งน้ำดื่ม และกล้องส่องทางไกล เขาเลือกห้างไม้เก่าใกล้กับไร่ข้าวโพดร้าง เป็นห้างที่เคยสร้างไว้เมื่อ 10 ปีก่อน และยังมั่นคงพอใช้ได้ หลังจากปัดกิ่งไม้และจัดพื้นที่ให้นั่งได้สะดวก เขาก็ปูเสื่อเก่าแล้วนั่งพิงเสา รอแสงสุดท้ายของวันเลือนหายพร้อมเสียงนกป่าที่ค่อยๆเงียบลง เมื่อความมืดเข้าครอบคลุม ความเย็นของลมค่ำก็พัดผ่านเป็นระยะ กลิ่นดินเปียกของป่าชื้นทำให้พรานแสงหวนระลึกถึงคืนเก่าๆ ที่เขาเคยนั่งห้างอย่างนี้เพื่อรอช้างรอเสือหรือรอควายป่า แต่คืนนี้เขากำลังรอบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ สิ่งที่มีเงาคล้ายคนแต่บินได้ และกินวัวทั้งตัวไปต่อหน้าต่อตาชาวบ้าน ราวเที่ยงคืนเงามืดใต้ท้องฟ้าเริ่มปั่นป่วน ลมจากยอดไม้สะบัดแรงกว่าปกติ เสียงหญ้าระลอกหนึ่งหวีดไหวผิดธรรมชาติ พรานแสงยกกล้องส่องกลางคืนขึ้นส่องไปทั่วบริเวณคอกวัวใกล้ป่า และทันใดนั้นเองเขาเห็นเงาดำพุ่งวูบผ่านสายตาอย่างรวดเร็ว ลักษณะคล้ายชายไร้เสื้อ มีวัตถุขนาดใหญ่ติดที่หลังเหมือนปีกกลมๆสองข้าง ร่างนั้นพุ่งลงไปใกล้คอกที่ตั้งเหยื่อไว้ ร่างกายของมันเคลื่อนไหวเร็วผิดปกติ ก่อนจะได้ยินเสียงวัวร้องโหยหวนดังขึ้น ราวกับถูกบางอย่างกระชากออกจากพื้นพรานแสงกำปืนแน่น ลมหายใจนิ่งค้างและเหนี่ยวไกทันทีแต่พลาดเป้า สิ่งนั้นบินหนีขึ้นฟ้าเร็วเกินไป เงาใต้ท้องฟ้าหายวับไปกับยอดไม้ และกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงวัวอีกตัวที่ตกใจจนกระทืบเท้าอยู่ในคอก พรานแสงรู้ทันทีว่าเขาไม่ได้ฝันไป สิ่งที่ชาวบ้านเล่ามันมีจริงเขานั่งนิ่งอยู่จนรุ่งเช้า รอแสงอาทิตย์แรกของวันสาดส่องมากระทบยอดไม้แล้วจึงลงจากห้าง เขาเดินไปตรวจรอยที่คอกพบคราบเลือดสด และเศษขนวัวติดอยู่บนพื้น กับรอยเท้าที่เหมือนเท้ามนุษย์แต่มีบางอย่างผิดปกติ นิ้วเท้ายาวผิดธรรมดาพรานแสงยืนจ้องรอยเท้านั้นนาน ก่อนจะหยิบมีดเหน็บคาดเอวออกมาขีดวงล้อมรอยเท้าไว้ พลางพูดกับตัวเองเบาๆว่าคืนนี้ข้าจะรอมึงอีกครั้ง หลังกลับจากการนั่งห้างคืนแรก พรานแสงใช้เวลาทั้งวันจัดเตรียมอุปกรณ์ เพิ่มเติมเขาแก้ปืนใส่กล้องเล็งกลางคืน ปรับศูนย์ยิงใหม่เตรียมเชือกดักกลไกสายลั่น ตะปูเรือใบกับดักเหล็กรวมถึงวางแผนสร้างเหยื่อล่ออย่างละเอียด เขาเลือกจุดนั่งห้างเดิมริมไร่ข้าวโพดร้าง เพราะมันเปิดโล่งและมองเห็นชัดเจนในระยะไกล คืนนี้ไม่มีเมฆหมอกท้องฟ้าดำสนิทไร้แสงจันทร์ความเงียบของค่ำคืนทำให้เสียงฝีเท้าของสัตว์ป่าเบาๆยังได้ยินชัด เมื่อทุกอย่างพร้อมพรานแสงก็ขึ้นห้างในช่วงหัวค่ำวางกล้อง กลไกยิงอัตโนมัติ และมัดเชือกดักระหว่างต้นไม้ใกล้คอกเหยื่อคืนนั้น เขาไม่ได้หวังเพียงจะดูแต่ต้องการให้มันบาดเจ็บ หรือชะงักเพื่อที่เขาจะเห็นมันชัดๆแม้เพียงวินาทีเดียว เวลาผ่านไปช้าๆอากาศหนาวเย็นลมหอบกลิ่นดินชื้นเข้ามาตลอด ราวตีสองลมเริ่มแรงขึ้นผิดปกติ ใบข้าวโพดที่เหี่ยวแห้งแล้วเริ่มเสียดสีจนเกิดเสียงพรึบพรับ แปลกๆพรานแสงยกกล้องกลางคืนส่องสายไปเรื่อย จนกระทั่งเขาเห็นเงาดำขนาดใหญ่ลอยต่ำผ่านเหนือไร่ข้าวโพด เข้ามาใกล้คอกวัวอีกครั้งมันคือสิ่งเดิมร่างเปลือยเปล่า กล้ามเนื้อแข็งแรงผิดมนุษย์ปีกสองข้างคล้ายกระด้งติดอยู่กับหลัง และมือมันถือสิ่งคล้ายสากตำข้าวขนาดใหญ่ แสงอินฟราเรดจับภาพได้เพียงพริบตา แต่พอเพียงให้พรานแสงเหนี่ยวไกปังเสียงปืนดังสะท้อนกลางป่า คืนนั้นกระสุนเฉียดไหล่ของมันพอดีเสียงกรีดร้องของกระหังดังขึ้นอย่างน่าสะพรึง มันพุ่งทะยานขึ้นฟ้าหายไปทิ้งไว้เพียงเศษเนื้อชิ้นเล็กๆ กับหยดเลือดที่หยดลงบนยอดหญ้าข้างคอก พรานแสงรีบลงจากห้างในตอนเช้าเพื่อไปตามรอยเลือดพบน้ำลายปนเลือด และเศษผ้าเก่าๆเปื้อนเลือดขาดวิ่น คล้ายเคยเป็นเสื้อผ้าของมนุษย์ เขาหยิบเศษผ้านั้นขึ้นมาสูดกลิ่นแล้วเงียบไปนาน จากนั้นเขาก็เดินย้อนรอยเลือดเข้าไปในป่าเรื่อยๆ ร่องรอยพาไปจนถึงกระท่อมร้างหลังหนึ่งที่หลบอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ นานนับ10 ปีเขาเคยมาแถวนี้ แต่ไม่เคยเห็นกระท่อมหลังนี้ มาก่อนหน้ากระท่อมมีรอยเท้าจำนวนมาก และคราบเลือดสดใหม่ พรานแสงเดินเข้าไปเปิดประตูไม้ผุๆแผ่วเบา พบว่าภายในมีเพียงเสื่อเก่าๆหม้อดินเตาถ่าน และกลิ่นบางอย่างที่เหม็นเน่าคลุ้งไปทั่วในมุมหนึ่งมีเชือกผูกเถาวัลย์ มีขนนกผูกอยู่กับด้ามไม้ไผ่คล้ายพิธีกรรม พรานแสงหรี่ตาลงแล้วพูดเบาๆว่า ข้ามิได้ไล่ล่าผีแต่ข้ากำลังล่าคนที่กลายเป็นปีศาจ เขาออกจากกระท่อมพร้อมภาพบางอย่างที่ฝังในใจ รอยเลือดที่ไหลต่อเข้าไปในป่าลึกอีก แต่พรานแสงตัดสินใจย้อนกลับเขารู้ดีว่า คืนนี้มันจะกลับมาและเขาจะต้องพร้อมกว่านี้ ค่ำคืนต่อมาพรานแสงกลับมาที่ห้างไม้ริมไร่ข้าวโพดอีกครั้ง คราวนี้เขาเตรียมทุกอย่างพร้อมยิ่งกว่าทุกครั้งก่อนหน้า เขาใช้เวลาทั้งวันเสริมโครงห้างให้มั่นคง ผูกตะเกียงเจ้าพายุหลอกไว้กับต้นไม้ห่างออกไปเพื่อลวงสายตา วางเหยื่อวัวตัวเล็กไว้ที่คอกอย่างเปิดเผย และติดกับดักไว้รอบบริเวณอย่างแน่นหนา กล้องเล็งติดอินฟราเรดถูกขัดเลนใหม่ เขาลับมีดเหน็บจนคมกริบและจัดเตรียมกระสุนเจาะเกราะอย่างดี พรานแสงนั่งนิ่งอยู่บนห้างตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืด เสียงนกกลางคืนเริ่มขับร้องเบาๆ เขาเพ่งมองผืนป่าเบื้องหน้าอย่างนิ่งงัน ลมหอบกลิ่นดินป่าที่คุ้นเคยกลับมาอีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านเข้าสู่ช่วงใกล้เที่ยงคืน ท่ามกลางความเงียบสงัด กลับมีเสียงกระพือปีกเบาๆดังมาจากแนวป่าลึก เป็นเสียงมีน้ำหนักราวกับบางสิ่งขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนที่ผ่านต้นไม้เสียงเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะปรากฏเป็นร่างดำมหึมาที่โผล่พ้นยอดไม้ พุ่งลงมายังคอกเหยื่อราวกับฟ้าเปิดผ่า ร่างนั้นคือสิ่งเดียวกับที่พรานแสงเคยเห็น เงากำยำแผ่ปีกเหมือนกระด้งมีเงาสากตำข้าวในมือ และดวงตาแดงฉานเปล่งแสงสะท้อนกับอินฟราเรด พรานแสงไม่รอช้าเขายิงทันที กระสุนเจาะเข้ากลางแผ่นหลังของมัน เสียงกรีดร้องปะทะอากาศก้องสถานมันไม่ล้มลง ในทันทีแต่มันพุ่งชนต้นไม้ล้มลงกลางไร่ข้าวโพด ใบไม้ฟุ้งกระจายมันพยายามลุกขึ้นด้วยแรงเฮือกสุดท้าย แต่พรานแสงกระโดดลงจากห้างอย่างว่องไวพร้อมมีดเหน็บในมือ เขาวิ่งฝ่าความมืดเข้าไปใกล้ มันเงื้อสากตำข้าวจะฟาดใส่เขา แต่พรานแสงไวกว่าปลายมีดเสียบเข้าที่หน้าอกของมันอย่างแม่นยำ เลือดสีคล้ำทะลักออกมาทันทีมันดิ้นทุรนทุราย ก่อนร่างจะชะงักแล้วทรุดลงกับพื้น โดยมีแสงจันทร์ที่สาดลงมาบนเรือนร่างเปลือยเปล่าของมัน และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้พรานแสงยืนนิ่งราวกับต้องมนต์ร่างของมันเริ่มเปลี่ยนไปต่อหน้าต่อตา ผิวหนังหยาบกระด้างเริ่มหลุดลอก กล้ามเนื้อที่ดูไม่เป็นมนุษย์ค่อยๆยุบตัว กลายเป็นผิวมนุษย์ธรรมดา ใบหน้าบิดเบี้ยวกลับกลายเป็นใบหน้าของชายวัยกลางคนในหมู่บ้าน ดวงตาที่เคยแดงก่ำกลายเป็นตาขาวปกติ แม้จะยังค้างอยู่ด้วยความเจ็บปวดและตื่นกลัว พรานแสงค่อยๆทรุดนั่งลงข้างร่างนั้น เขาหยิบไฟฉายส่องดูใกล้ๆก็จำได้ทันที นี่คือชัยลูกชายของหมอยาเก่าที่หายไปจากหมู่บ้านเมื่อ 3 ปีก่อน ไม่มีใครพบเจอเขาอีกเลยตั้งแต่วันนั้นพรานแสงเคยรู้จักชัยในวัยเด็ก เขาเป็นคนเงียบขรึมสนใจวิชาพื้นบ้าน และชอบเก็บพืชแปลกๆในป่ามาต้มกิน พรานแสงหายใจหนักด้วยความสับสน ก่อนจะถอนใจยาวแล้วพูดกับร่างนั้นว่า เอ็งไปทำอะไรกับตัวเองวะชัย รุ่งเช้าแสงแดดแรกของวัน ส่องลอดทุ่งข้าวโพดมาแตะใบหน้าของพรานแสง ที่นั่งนิ่งอยู่ข้างศพชายหนุ่มผู้เคยมีชีวิตเป็นคน แต่กลับจบลงในสภาพกึ่งอสุรกาย เขาไม่ได้หลับตลอดคืน เพราะมัวแต่พินิจพิจารณาสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า เลือดที่แห้งกรังบนพื้นใบข้าวโพดที่ปลิวระเกะระกะ กลิ่นคาวโชยเข้าจมูกพร้อมกับความจริงที่ค่อยๆประดังขึ้นมา ในหัวพรานแสงรู้ดีว่าชัยไม่อาจแปลงร่างเป็นกระหังได้เอง ถ้าไม่มีตัวกระตุ้นบางอย่างไม่ว่าจะเป็นคาถาวิชา หรือพลังลึกลับบางอย่างที่มีอยู่จริงในป่าแห่งนี้ และนั่นทำให้เขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่า เขาจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่าชัยไปเกี่ยวข้องกับสิ่งใดมาทำไมถึงกลายร่างเป็นอสุรกายร้ายที่บินออกล่ากินวัวควายยามค่ำคืน เขาลากศพชัยกลับหมู่บ้านโดยใช้ผ้าขาวม้าคลุมไว้ แล้วเอาหญ้าฟางคลุมทับ บอกชาวบ้านเพียงว่าเจอศพใกล้ไร่ พอถึงวัดผู้ใหญ่บ้านกับพระในวัดมาช่วยกันดู และนั่นคือครั้งแรกในรอบ3 ปี ที่คนในหมู่บ้านได้เห็นหน้าชัยอีกครั้งทุกคนตกใจและสับสน พรานแสงบอกเพียงว่าน่าจะถูกสัตว์ป่าทำร้าย แต่เขาขอให้เก็บศพไว้ก่อนอย่าเพิ่งเผา เพราะเขามีเรื่องต้องพิสูจน์ ในคืนนั้นพรานแสงกลับไปที่กระท่อมร้างหลังเดิม ที่เจอในป่าลึกเขาตั้งใจจะค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม สิ่งที่เขาพบคือสมุดเล่มเก่าปกแข็งสีดำวางไว้ใต้เสื่อผุๆสมุดเล่มนั้นเต็มไปด้วยลายมือของชัย บันทึกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ย้อนหลังไปหลายเดือนบันทึกกล่าวถึงการทดลองใช้สมุนไพรหายากจากป่าลึก ควบคู่กับพิธีกรรมที่ได้มาจากตำราหมอยาเก่าแก่ เป็นวิชาโบราณที่เรียกว่าการแปรเปลี่ยนร่างวิญญาณ ซึ่งชัยเชื่อว่ามันจะทำให้เขาอยู่รอดในป่าได้ โดยไม่ต้องพึ่งอาหารมนุษย์ บันทึกเล่าถึงช่วงแรกที่ร่างกายตอบสนองดี แต่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันเขาก็เริ่มฝันร้ายมีเสียงในหัว บางครั้งรู้สึกเหมือนกำลังบินกลางคืน ทั้งที่ร่างกายนอนอยู่เมื่อผ่านไปหลายเดือน เขาเริ่มจำไม่ได้ว่าเมื่อคืนทำอะไร เขาตื่นมาเจอกลิ่นเลือดติดตัวและรอยกรงเล็บบนแขน บันทึกหน้าเกือบสุดท้ายกล่าวถึง ร่างของข้าไม่ใช่ของข้าอีกต่อไปเมื่อข้าหลับมันจะตื่น พรานแสงอ่านจนจบแล้วหลับตานิ่ง เขาเข้าใจแล้วว่านี่ไม่ใช่การกลายร่างด้วยเจตนา แต่เป็นผลข้างเคียงจากความหลงผิดของมนุษย์คนหนึ่ง ที่พยายามเอาชีวิตรอดด้วยวิธีผิดวิชาเก่าแก่เหล่านี้ มีพลังจริงแต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นแพงเกินไปในตอนเช้า พรานแสงกลับมาหาผู้ใหญ่บ้านขอร้องให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ และให้จัดการศพตามพิธีแต่ไม่เผาให้ฝังไว้ พร้อมใบบันทึกนั้นในที่ที่ปลอดภัยที่สุด เขากล่าวเพียงว่าเราไม่ควรให้ใครได้อ่านมันอีก และในขณะที่ชาวบ้านคิดว่าเรื่องจบลงแล้ว แต่พรานแสงยังไม่แน่ใจบางสิ่งในใจเขายังรู้สึกว่ากระหัง อาจไม่ได้มีแค่หนึ่งตัว หลังจากงานฝังศพของชัยจบลงไปเงียบๆ ในเช้าวันถัดมาชาวบ้านต่างพากันถอนใจด้วยความโล่งอก คิดว่าเรื่องร้ายได้จบลงแล้ววัวควายไม่หายอีก หลายคนกลับไปนอนกลางทุ่งเลี้ยงสัตว์ โดยไม่ต้องผูกไว้แน่นหนาเหมือนก่อน แต่พรานแสงกลับไม่เชื่อว่าเรื่องมันจะจบลงง่ายๆ เขามักใช้เวลายามเย็นเดินสำรวจรอยเท้าตามแนวป่า ใต้ต้นไม้ใหญ่ และแม้จะไม่เจอร่องรอยชัดเจน แต่เขาก็รู้สึกถึงบางอย่างที่ยังวงเวียนอยู่ เหมือนเงาที่ลอยวนอยู่เหนือศีรษะ เขาเริ่มกลับไปนั่งห้างทุกคืนโดยไม่บอกใคร พร้อมตั้งใจสังเกตความเคลื่อนไหวในบริเวณใกล้ไร่ข้าวโพดเดิม และในคืนเดือนมืดค่ำคืนที่เสียงแมลงยังไม่กล้าร้อง เขาก็ได้พบกับความจริงที่ตามหาเสียงกระพือปีกขนาดใหญ่ ดังก้องมากับลมแรงเงาร่างดำทะมึนร่างหนึ่งพุ่งตัดยอดไม้ มาหยุดอยู่เหนือคอกวัวที่พรานแสงวางล่อไว้ มันไม่ใช่ชัยแต่มันมีรูปร่างคล้ายกันมากกล้ามเนื้อแน่น มือถือสากตำข้าวและปีกกลมใหญ่ติดหลังที่สะท้อนกับแสงดาว พรานแสงไม่รีรอเขายิงทันทีกระสุนแรกเจาะต้นขาของมันแต่มันไม่ล้ม มันพุ่งเข้าใส่ห้างไม้ที่เขานั่งอยู่พร้อมส่งเสียงกรีดร้อง แหลมสูงราวกับเสียงคนผสมสัตว์ พรานแสงกระโดดหนีจากห้างหลบทัน ขณะที่มันฟาดปีกใส่ราวไม้จนห้างพังลง เขาพลิกตัวขึ้นมาดึงมีดเหน็บออก วิ่งเข้าปะทะแต่ร่างนั้นกลับรวดเร็วผิดมนุษย์ มันเงื้อสากจะฟาดหัวเขาแต่พรานแสงไวกว่าก้มหลบ แล้วแทงสวนเข้าที่สีข้างของมันแต่แทนที่มันจะล้มลง มันกลับหัวเราะเสียงต่ำดังก้องแล้วพ่นลมหายใจเหม็นเน่าใส่หน้าพรานแสง ทันทีเขาเซถอยหลังพลางตะโกนว่ามึงเป็นใคร มันไม่ตอบแต่เดินเข้าหาช้าๆ ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเครียดแค้น และรู้สึกเหมือนมีสติ พรานแสงเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างบนลำคอมัน มีรอยสักคล้ายยันต์ และเมื่อเงาดวงจันทร์ส่องถึงเขาก็เห็นใบหน้าชัดๆ ใบหน้าของหานชายที่เคยเป็นลูกมือหมอยาคนเดียวกับชัย และหายตัวไปเมื่อ2 ปีก่อน พรานแสงสบตากับมันนิ่งก่อนจะตะโกนขึ้นว่า เอ็งก็เหมือนชัยใช่ไหมเอ็งทำพิธีนั่นใช่ไหม มันหยุดนิ่งไปชั่วครู่แล้วพูดเสียงแหบพร่า ข้าไม่อยากเป็นแต่ข้ากลับไม่ได้หยุด ทันใดนั้นมันพุ่งใส่เขาอีกครั้ง พรานแสงยิงซ้ำเข้าอกมันก่อนที่เขาจะเสียหลักล้มลงกับพื้น แต่ครั้งนี้มันไม่ลุกขึ้นอีกเลือดสีดำค่อยๆไหลนองพื้น ร่างของมันกระตุกเฮือกสองเฮือกก่อนจะนอนนิ่งในท่าคุกเข่า แล้วเริ่มเปลี่ยนร่างเช่นเดียวกับชัยกลายเป็นมนุษย์ กลับคืนร่างเดิมพร้อมน้ำตาไหลอาบแก้ม พรานแสงทรุดตัวลงช้าๆเขาเหนื่อยทั้งกายและใจ มองร่างที่ไร้วิญญาณตรงหน้าแล้วพึมพำว่า ถ้ามีคนที่สามข้าจะหยุดมันก่อนที่มันจะสายไปกว่านี้ หลังจากจัดการกับร่างของหานเสร็จเรียบร้อย พรานแสงนำศพกลับหมู่บ้านอีกครั้งโดยไม่มีคำอธิบายใด ๆ ให้กับชาวบ้านนอกจากประโยคสั้นๆว่า เจอในป่าหมากัดตาย ผู้ใหญ่บ้านรับฟังโดยไม่ซักไซแม้จะรู้ว่าเรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้น ทุกคนเริ่มเห็นแววตาพรานแสงเปลี่ยนไปจริงจัง ลึกและระแวงเขาไม่กลับบ้านอีกเลย แต่ไปอาศัยนอนอยู่ศาลาวัดโดยใช้ข้ออ้างว่าขอเฝ้าศพ แต่แท้จริงแล้วเขาใช้เวลาทั้งคืนอ่านบันทึกของชัยซ้ำแล้วซ้ำอีก พร้อมวิเคราะห์ร่องรอยที่เกี่ยวข้องทั้งหมด และในหนึ่งหน้าท้ายสุดของสมุดเล่มนั้น เขาพบชื่อของชายคนที่สามชื่อว่าเปลว ผู้ที่เคยเป็นลูกศิษย์ของหมอยารุ่นสุดท้ายในหมู่บ้านแห่งนี้ เปลวเคยเป็นคนประหลาดชอบอยู่คนเดียวในป่า และมักจะปรุงยาแปลกๆขายให้คนงานทำไร่ แต่เมื่อ3 ปีก่อนหลังหมอยาเสีย เปลวก็หายตัวไปอย่างลึกลับไม่มีใครพบเขาอีกเลย พรานแสงตั้งใจจะไปยังกระท่อมเงา ซึ่งเป็นชื่อที่ชัยเขียนไว้ท้ายสมุด ด้วยลายมือลุกลี้ลุกลนเหมือนรีบเขียน ก่อนบางอย่างจะเกิดขึ้น จากคำบอกเล่าของชาวบ้านกระท่อมเงา เป็นที่ที่เปลวเคยใช้ต้มยาและทำพิธีบางอย่าง ที่ไม่มีใครเข้าใกล้เพราะบรรยากาศวังเวง และเหม็นกลิ่นควันยาทั้งวันทั้งคืน พรานแสงเริ่มออกเดินทางในเช้าวันต่อมาเขาเดินลัดแนวไร่ขึ้นเขา เข้าหุบแคบและลึกเข้าไปในดงไผ่สูงทึบที่แทบไม่มีรอยเท้าคน ภายใน1 ชั่วโมงเขาก็พบกับกระท่อมเงา ที่ตั้งโดดเดี่ยวอยู่ใต้เงาไม้ใหญ่หลังคามุงจากเก่าขาดรุ่งริ่ง ผนังไม้เก่าเปื่อยเสียงลมครางผ่านชายคา เหมือนเสียงคนครางเบาๆเขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ใช้ปลายปืนง้างประตูแผ่วๆ ทันทีที่เปิดเข้าไปกลิ่นแรงของสมุนไพรผสมของเน่าก็พุ่งเข้าใส่จมูก ด้านในมืดและอับชื้นเต็มไปด้วยขวดน้ำมันยาหม้อดิน และเศษซากสัตว์แห้งแขวนอยู่ตามเสาคาน รอบๆพื้นมีรอยเท้าเปื้อนดินเปียกเหมือนเพิ่งมีคนเหยียบผ่านไม่นาน พรานแสงย่อตัวลงแตะพื้นแล้วชะงักนิ้วของเขาแตะเข้ากับหยดเลือดสดๆ และในขณะที่กำลังจะเงยหน้าขึ้น ก็มีเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากมุมมืดของกระท่อมเงานั้น เอ็งมาทำไมที่นี่เสียงแหบต่ำพูดขึ้น พรานแสงยกปืนขึ้นหันไปที่ต้นเสียงทันที ร่างหนึ่งค่อยๆก้าวออกมาจากเงามืดชายวัยกลางคนผมเผ้ายุ่งเหยิง ผิวดำกร้านดวงตาสีหม่นเหมือนไม่ได้นอนมาหลายคืน เปลวพรานแสงพูดชื่อมันเบาๆก่อนจะถามตรงๆ เอ็งทำอะไรกับชัยกับหานเปลวหัวเราะเบาๆ แต่ในน้ำเสียงไม่มีความสุขเลย ข้าให้พวกมันเลือกระหว่างความตายกับการรอดอยู่ในป่า พวกมันเลือกอยู่แต่ไม่รู้ว่าต้องแลกอะไรไปบ้าง พรานแสงยังไม่ลดปืนแต่เปลวยกมือขึ้นช้าๆแสดงว่าไม่คิดสู้ ข้าไม่เหมือนพวกมันข้ายังพอคุมได้ในบางคืน พรานแสงจ้องตาเขานิ่ง แล้วคืนนี้จะคุมได้ไหมเปลว คืนนี้จันทร์เต็มดวงนะเปลวเงียบไปนานก่อนตอบว่า ไม่รู้ว่าข้าจะคุมได้หรือไม่ แต่ข้ารู้ว่าเอ็งต้องฆ่าข้าก่อนที่ข้าจะฆ่าใคร สิ้นเสียงนั้นเปลวค่อยๆก้าวออกจากกระท่อมเดินไปยืนกลางลาน ที่ล้อมด้วยต้นไม้สูงโดยไม่หันกลับมา ถ้าจะแก้คำสาปนี้ เอ็งต้องหยุดมันตอนยังพอมีสติ พรานแสงยกปืนขึ้นแต่เขาไม่ลั่นไกทันที เขายืนอยู่นานจนกระทั่งเปลวเริ่มสั่นตัวเกร็งเส้นเลือดตามตัวปูดเปล่ง เสียงคำรามเริ่มออกจากลำคอแขนขาเริ่มเปลี่ยนรูปยิงสิวะ เสียงสุดท้ายของเปลวดังก้อง พรานแสงจึงเหนี่ยวไกทันทีกระสุนเจาะเข้ากลางอกเปลว ก่อนที่ร่างของเขาจะเปลี่ยนกลายเป็นกระหังได้สมบูรณ์ เลือดพุ่งกระเซ็นใส่ใบไม้ ใบหน้าของเปลวกลับมาสงบนิ่งอีกครั้งหนึ่งเหมือนหลับในนิทรา พรานแสงยืนนิ่งไม่พูดอะไรอีก หลังจากเหตุการณ์ยิงเปลวจนสิ้นลมหายใจ ร่างของกระหังหายไปในความมืด พรานแสงยืนหายใจหอบหนักใจเต็มไปด้วยคำถาม และความเหนื่อยล้าเขารู้ดีว่าการฆ่าเปลว ไม่ได้หมายความว่าสิ่งเลวร้ายจะจบลงทันที แต่กลับเปิดประตูสู่สิ่งที่ลึกซึ้ง และอันตรายกว่าในป่าลึกนั้น คืนวันนี้จันทร์เต็มดวงส่องแสงนวลขาวเหนือยอดไม้ พรานแสงเดินกลับหมู่บ้านด้วยความระแวดระวังสูงสุด เขาไม่อยากให้ชาวบ้านต้องมาพบเจอเรื่องราวอันน่าสยดสยอง ที่เขากำลังจะเปิดเผยคืนที่เงียบสงัดมีเพียงเสียงของสัตว์ป่า คืนนี้เขาไม่ได้นอนเลยแม้จะยืนอยู่ในศาลาวัด หันหน้าออกไปยังดงไม้ใหญ่ใจของเขาเต็มไปด้วยแผนการ และการวางกลยุทธ์เพื่อจะรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในคืนถัดไป จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าค่อยๆเข้ามาใกล้ พรานแสงหันไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่งในชุดพื้นเมือง ผมยาวดำมืดมาด้วยแววตากังวล ยายมาแล้วเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา พรานแสงรู้ทันทีว่าเธอคือยายหมอยารุ่นสุดท้าย ที่เหลืออยู่ในหมู่บ้านยายรู้เรื่องเปลวแล้วหรือพรานแสงถาม รู้และรู้ว่าต้องหยุดมันก่อนที่จะสายเกินไปคืนนี้ ฉันจะช่วยเจ้าด้วยยาพิเศษจากสมุนไพรในป่า ยายส่งถุงใบเล็กๆ ที่มีกลิ่นสมุนไพรแรงๆให้พรานแสง แต่เจ้าต้องพร้อมนะคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของป่าเลือดนี้ พรานแสงจับถุงยานั้นไว้แน่นใจเริ่มแข็งแรงขึ้น แต่ความกลัวกลับผุดขึ้นมาอีกครั้งเมื่อนึกถึงเสียงคำรามของเปลว ที่เปลี่ยนร่างเป็นกระหัง คืนนี้เราจะไปที่หน้าผาหลักของป่า ฉันรู้ว่ามันมีร่องรอยบางอย่างที่เอาไว้ควบคุมคำสาปยายพูด เจ้าจะต้องระวังอย่างมาก เพราะมันอาจไม่ใช่แค่เปลวที่เป็นกระหัง พรานแสงและยายออกเดินทางพร้อมกัน ใต้แสงจันทร์ที่แผ่กว้างเต็มท้องฟ้า ระหว่างทางพวกเขาพบกับซากสัตว์เลี้ยงที่ถูกกระหังทำร้ายมากขึ้น และร่องรอยที่ชี้ชัดว่ายังมีกระหัง อีกหลายตัวซ่อนตัวอยู่ในความมืดของป่าลึก มันคือฝูงกระหังเจ้าต้องจัดการให้หมดก่อนรุ่งสาง ยายกล่าวพรานแสงรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะดุเดือด และไม่ง่ายอย่างที่ผ่านมา แต่เขาก็พร้อมจะสู้จนสุดใจเพื่อปกป้องหมู่บ้านที่เขารัก ทั้งคู่เดินทางมาถึงหน้าผาหลักซึ่งเป็นหน้าผาสูงชัน ที่มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมเต็มไปหมด และมีเศษกระดูกสัตว์เกลื่อนกลาดบนพื้น ใจกลางบริเวณนั้นมีแท่งหินโบราณแกะสลักลวดลายประหลาด พรานแสงหยิบถุงสมุนไพรขึ้นมา และยายเริ่มจุดไฟเผาแท่งหินด้วยธูปสมุนไพร ควันสีขาวลอยขึ้นปกคลุมพื้นที่รอบๆ อยู่ๆเสียงคำรามก็ดังกึกก้องจากพุ่มไม้ พรานแสงชูปืนเตรียมพร้อมรับมือ และเมื่อฝูงกระหังโผล่ออกมาจากความมืด เขาก็ลั่นไกทันทีเสียงปืนดังสนั่น พร้อมกับเสียงคำรามที่ผสมผสานกัน จนกลายเป็นเสียงสะท้อนของความตาย และในที่สุดเมื่อรุ่งอรุณสาดแสงทองผ่านยอดไม้ ฝูงกระหังที่ถูกยิงก็ล้มตายหมดสิ้น ใบหน้าแห่งความยากลำบากของพรานแสงคลายลง แต่เขาก็รู้ว่าคำสาปและความลึกลับในป่ายังไม่จบสิ้น เพียงแต่คืนนี้เป็นคืนที่เขาชนะ รุ่งเช้าหลังจากคืนแห่งการสู้รบอันดุเดือด พรานแสงและยายหมอยืนอยู่ที่หน้าผาหลักของป่า ความเงียบสงัดปกคลุมพื้นที่ สายลมพัดผ่านอย่างแผ่วเบา แต่กลับนำพาความรู้สึกหนักหน่วงในใจของทั้งคู่ ยายหยิบเศษหินที่แตกออกจากแท่งหินโบราณขึ้นมาดูอย่างละเอียด และเริ่มเล่าเรื่องราวที่พรานแสงไม่เคยรู้มาก่อน เจ้ารู้หรือไม่ว่ากระหังที่เราเจอไม่ใช่แค่สัตว์ธรรมดา แต่เป็นผลจากคำสาปที่ตกทอดมายาวนานหลายชั่วอายุคน หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่บนแผ่นดินที่ครั้งหนึ่งเคยมีการขัดแย้งระหว่างเผ่าพันธุ์โบราณ และกลายเป็นคำสาปนี้ที่ทำให้สัตว์ในป่ากลายเป็นกระหังโหดร้าย ที่ล่าเหยื่อในหมู่บ้านยายพูดเสียงต่ำ พรานแสงฟังด้วยความสนใจและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน เขาคิดถึงสัตว์เลี้ยงที่หายไป และครอบครัวของชาวบ้านที่เคยมีความสุขอยู่ที่นี่ แล้วคำสาปนี้จะถูกทำลายได้อย่างไร เขาถาม ยายตอบอย่างหนักแน่นว่าคำสาปจะถูกทำลายได้ก็ต่อเมื่อคนในหมู่บ้าน ยอมรับความจริงและเปลี่ยนแปลงตัวเอง หยุดการทำลายธรรมชาติและปฏิบัติต่อป่าอย่างเคารพ จากนั้นจึงทำพิธีบูชาที่หน้าผาหลักแห่งนี้ โดยใช้สมุนไพรที่ฉันมีและบทสวดโบราณที่ถูกส่งต่อมา พรานแสงรับรู้ถึงความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง เขาตัดสินใจว่าจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยหมู่บ้านให้พ้นจากคำสาปนี้ และเพื่อความสงบสุขของคนที่เขารัก ในช่วงเย็นของวันเดียวกัน พรานแสงชักชวนชาวบ้านมารวมตัวกันที่หน้าผาหลัก เขาเล่าถึงความจริงทั้งหมดให้ทุกคนฟัง พร้อมกับยายหมอยาแสดงสมุนไพร และสอนบทสวดโบราณชาวบ้านที่ตอนแรกหวาดกลัว เริ่มเข้าใจและยอมรับความจริงอย่างใจเย็น เมื่อพิธีเริ่มขึ้นแสงจากคบเพลิง และธูปสมุนไพรลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า พร้อมกับเสียงบทสวดที่ดังก้องไปทั่วป่าอย่างสม่ำเสมอ ราวกับพลังจากธรรมชาติกำลังตอบสนอง เวลาผ่านไปไม่นาน ชาวบ้านเริ่มรู้สึกถึงความสงบและความเปลี่ยนแปลงในป่า สัตว์ที่เคยดุร้ายเริ่มกลับมาสงบ และหายไปจากหมู่บ้านอย่างลึกลับ พรานแสงและยายหมอยายยืนมองพระอาทิตย์ขึ้นด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจ และหวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความสงบสุขที่แท้จริงในหมู่บ้านและผืนป่าที่เขารัก และแล้วเรื่องนี้ก็จบลง ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาฟังเรื่องเล่าจากพระจันทร์เต็มดวงของพวกเราหวังว่าพวกท่านจะชื่นชอบ และได้รับความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา พัฒนาผลงานต่อไป ขอบคุณจากใจครับ